ทริปเส้นทางการท่องเที่ยวกาแฟและชาล้านนาตะวันออก คราวนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่ เริ่มกันที่วัดนาคูหา สถานที่สงบเงียบที่คุณสามารถชมวิวทุ่งนา และพระเจ้าตนหลวงองค์ใหญ่ได้อย่างชัดเจน ต่อด้วยการแวะไปที่นาคูหาคอฟฟี่ กาแฟที่ตั้งอยู่ในบรรยากาศอันเงียบสงบ และยังมีวิวธรรมชาติสวยๆ ลำธารเล็กๆ ที่คุณไม่ควรพลาด จากนั้นเราเดินทางขึ้นสู่ดอยแม่ลัว จุดสูงสุดของจังหวัดแพร่ ที่เป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าใหญ่ที่สุดในจังหวัด ที่นี่เต็มไปด้วยแปลงกาแฟที่ให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง แม่ลัวคอฟฟี่ เป็นกาแฟที่ตั้งอยู่ในบรรยากาศของป่าไม้และชุมชนท้องถิ่น คุณจะได้ลิ้มลองกาแฟสดๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ หากใครต้องการหนีความวุ่นวายจากเมือง ยังมีที่พักและโฮมสเตย์คอยให้บริการ เมื่อกลับเข้ามาในตัวเมืองแพร่ในช่วงเย็น อย่าลืมแวะถนนคนเดินในวันเสาร์ที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อย และงานฝีมือจากชาวเมืองแพร่ ในวันรุ่งขึ้นเช้าของวันใหม่ เราเริ่มต้นที่ Balance Cup Espresso and Slow Bar ร้านกาแฟที่ใช้เมล็ดกาแฟจากแพร่ และตรงข้ามยังมีร้านชาที่ใช้กาแฟอาราบาซอล กาแฟที่ปลูกตามแนวคิดในการแก้ปัญหาการจุดเผาป่า ปิดทริปจังหวัดแพร่ ที่พิพิธภัณฑ์เมืองแพร่หรือคุ้มเจ้าหลวง ที่สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมยุโรปที่สวยงาม และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของจังหวัดแพร่ จบการท่องเที่ยวเส้นทางกาแฟและชาในจังหวัดแพร่ อย่าลืมมาเยือนกันนะคะ